ศึกแฝดคนละฝา Vellfire ปะทะ Alphard ผมยังไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไง มองเผินๆ เหมือนกันมากๆ เริ่มที่คันแรกเลย Vellfire จุดต่างจุดแรกคือนี่เลยกันชนเห็นกันจะๆ feeling ของมันจะเป็นทรงแบบหล่อๆขึ้นมา เท่ๆอ่ะแบบผู้ชายผู้ชายอ่ะแต่อันนี้มันจะออกแบบทรงหรูทรงแบบละมุนละมุนที่แบบว่าได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วมันดูดีดู high class โลโก้ประจำมันจะเป็นคนละแบบเลย มันจะเปลี่ยนโลโก้ ก็ไปดูเอาว่าใครชอบโลโก้ไหน โลโก้ไม่เหมือนกันแต่ค่ายเดียวกัน แล้วทำออกมาเพื่ออะไร มีใครรู้ตอบทีล้อแม็กแตกต่างกันไหมล้อแม็กไม่แตกต่างกันเลย ประตูเหมือนกัน เหมือนหมดเลย ด้านข้างคือแบบแทบจะก๊อปปี้กันมาเลยด้านข้าง คือมาทรงแบบคล้ายๆกันเลย ด้ามจับประตูทุกอย่าง กระจกข้างก็เหมือนด้วย เพื่อนๆช่วยดูกันหน่อยว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้าง ถือว่าเล่นเกมจับผิดนะ จี้เป็นจุดๆๆๆมาให้เลย สนุกแน่งานนี้ โอเค เป็นว่ามันหรูอ่ะ มันดูไฮโซอ่ะ Vellfire อ่ะ อยากดูคันนู้นเลยแบบอยากดูคันนู้นเลยอ่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงกันแน่
เดินไปเดินมาเลยดูเลย
ต่างไหมเนี่ย เฮ้ยด้ามเกียร์ก็เหมือนกัน คอนโซลกลางก็เหมือนกันพวงมาลัยก็เหมือนกัน ต่างที่อะไรวะเนี่ย นี่ไงไม่เหมือนกัน เขียนไว้ Alphard
อันนี้ Vellfire
นี่เขียนไว้ Alphard ต่างกันยังไงอะงงอะอ้าวพวงมาลัยก็เหมือน เอ้ยตรงนี้ไม่เหมือนป่ะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ไม่เหมือน ตรงนี้ไม่เหมือน นี่มี memory มีอะไรบดดูไฮเทค ดูไฮโซ โซนนี้คือแบบเหมือนกันหมดเลย สตาร์ทขึ้นมามันจะมีคำว่า Alphard ตรงนี้ไม่เหมือน โอเค ตรงนี้เหมือน นี่เหมือน ข้างหลังมี moonroof sunroof ครบหมดเหมือนกัน คือมันคล้ายกันมาก มันต่างกันน้อยจริงๆ ผมจับจุดที่แตกต่างแทบจะไม่ได้เลย ผมต้องให้เพื่อนๆช่วยแล้วเนี่ย งานเนี้ยยากจริง เอ้ยเหมือนว่า
เออจริง
เชี่ย แม่งเหมือนกันว่ะมันเหมือนกัน
ที่วางแก้วก็เหมือนกันเมื่อกี้ผมสังเกตอยู่
เหรอ อ้าวมันเหมือนกันหมดเลยนี่หว่า แล้วอะไรที่มันต่างวะ การเปิดประตูสไลด์ น่าจะเหมือนกันอีกอะ แล้วเบาะอะ เบาะคนนั่งอะอย่าบอกนะว่าเหมือนกันอีก เฮ้ยผมหาจุดต่างไม่เจออะตายแล้วหาจุดต่างไม่เจอ มันแตกต่างกันยังไงวะ จอ อ๋อจอไม่เหมือน จอคนละตัวกัน จอคนละตัว จอคนละตัว นี่ไง <laughs> อ๋อ อันนี้จอมันจะออกแบบโน้ตบุ๊กหน่อย แต่มันไม่เหมือนกันอ่ะ ใช่ จอมันไม่เหมือนกัน อย่าบอกนะว่าต่างแค่ภายนอกกับจอ หรือเครื่องมันต่างกัน บั้นท้ายใครชอบคันไหน บั้นท้ายยังคล้ายกันมากเลยอ่ะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนสีอะบั้นท้ายรูปทรงเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าดูดีๆแล้วแบบ Vellfire จะดูหรูกว่านะ พระเจ้ามันแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ต้องมีอะไรที่แตกต่างแน่นอน ไม่งั้นเขาคงไม่ผลิตออกมาแน่ ถ้ารายละเอียดลึกๆอ่ะผมคงจะบอกว่าผมไม่สามารถเจาะลึกได้จริงๆ เพราะมันแทบจะไม่แตกต่างเลย 80-90% คือเหมือนกัน จุดที่แตกต่างก็คือกันชนหน้าแล้วก็จอคนละตัว ช่วงกันชนหลังนิดหน่อย ไฟท้ายนิดหน่อย น้อยมาก เพื่อนๆคนไหนรู้รายละเอียดจุดที่แตกต่าง แล้วรู้ว่าประวัติความเป็นมาที่ทำไมเขาสร้างรุ่นย่อยแยกออกมา ช่วยคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆทุกคนหน่อย อยากรู้ประวัติมากเลย ส่วนใครสนใจ 2 คันนี้ ติดต่อมาได้เลยนะ อยากได้ good car ต้องมาซื้อกับ Good Man